ฉันจะรีวิวอะไรต่อดีนะ ไมล์พูดกับตัวเอง ระหว่างที่ค่อยๆเดินไปตามถนนพอร์ตโคลสโตนที่หนาวเหน็บใกล้ๆละแวกบ้านของเขา ตอนนั้นเพิ่งจะ6:30 แต่ฤดูหนาวก็ทำให้ฟ้ามืดไวกว่าปกติ ไมล์ชอบเวลากลางคืนมาก เขาสวมเสื้อโค้ทขนสัตว์สีเข้ม และสวมเสื้อผ้าสไตล์กอธหลายชั้นไว้ข้างใน และมันทำให้เขานั้นอบอุ่น ระหว่างที่เขานั้นกำลังเดินอยู่บนท้องถนน อากาศมันเย็นจนเขาหายใจเป็นไอได้ ระหว่างที่เดินเขาก็คิดถึงหนังอินดี้ที่เขาชื่นชอบ และแน่นอนเขากำลังคิดว่าจะดูเรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไป นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นมีความสุข ขณะที่เขาเดินก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย และมันทำให้เราได้เห็นน้ำยาทาเล็บสีดำที่กำลังจะลอกออกอยู่บนนิ้วเขา และเขากำลังพิมพ์แชทหาใครบางคน และมันก็ได้มีข้อความจากซาร่าเด้งตอบกลับมา แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเสียงแจ้งเตือนนั้น และได้ปัดออกไปทำอย่างอื่นที่อยู่ข้างในโทรศัพท์เขาต่อ แน่นอนว่าเขาไม่ได้โกรธซาร่า แต่เขาเจอสิ่งที่ดึงความสนใจในโทรศัพท์มากกว่าซาร่าอยู่นั่นเอง ซึ่งมันรบกวนจิตใจของเขามากพอที่เขาจะไม่ทันได้สังเกตเห็น สิ่งมีชีวิตที่กำลังเดินโซเซเข้ามาทางเขาด้วยความเร็วที่เหลือจะเชื่อ หลังจากนั้นก็ได้เกิดการชนปะทะกันอย่างกระทันหัน เขาได้ล้มลงบนทางเท้าที่เป็นน้ำแข็ง ทีแรกไมค์คิดว่าเขาถูกรถชน เขาจึงพยายามที่จะคว้ารถคันนั้น แต่เปล่าเลย สิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเพียงภาพเบลอๆที่อยู่ภายในตาของเขา และเห็นเพียงชายไร้บ้านคนหนึ่งกับเสื้อผ้าหมองๆของเขา และชายคนนั้นได้พึมพำอะไรสักอย่างอยู่ ชายไร้บ้านคนนั้นได้เดินจากไปด้วยความตกใจ ในขณะที่เขาเดินโซซัดโซเซไปด้วยจนลับสายตาของไมค์ไป และเลี้ยวเข้าไปในตรอกที่เป็นบ้านอิฐโทรมๆหลังหนึ่ง และสิ่งสุดท้ายที่ชายคนนั้นทิ้งไว้หลังจากการชนครั้งนั้น คือกลิ่นขยะที่ฟุ้งกระจายไปทั่ว และไมค์ได้สังเกตเห็นเทปวิดีโอเก่าๆอันหนึ่งหล่นอยู่บนพื้นไม่ไกลจากที่เขาล้มมากนัก นั่นมันอะไรอ่ะ เขาทั้งโกรธและสับสน หลังจากถูกเข้าชน แถมยังไม่ได้รับการขอโทษอีก แต่มันกลับถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขามองเทปเก่าๆนั้น และหยิบขึ้นมาดู ก่อนจะลุกขึ้นจากพื้น มันเป็นเทปคาสเซ็ตเก่าๆ มีรอยขีดข่วนและปกเก่าๆขาดรุ่ย และมีเทปกาวแปะอยู่ด้านข้าง เป็นชื่อที่เขียนด้วยปากกาเมจิก ภายใน 30 นาที ไม่งั้น เขาเงยหน้าขึ้นไปมองทางชายไร้บ้านคนนั้นที่ได้หายตัวไปแล้ว และเขาก็มองดูเทปอีกครั้ง พร้อมกับยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย เขาได้หาเครื่องเล่นเทป และหวังว่าอย่างน้อยที่สุดมันน่าจะเป็นแค่หนังผู้ใหญ่ที่ไร้คุณภาพเรื่องหนึ่ง เอาจริงดิ ใครมันจะไปพกเครื่องเล่นเทปในยุคนี้กันนะมันนั้นมันหลุดออกมาจากยุค 90 หรือไง เขาเก็บเทปลงใส่เสื้อโค้ทและเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข พร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ เขาตั้งกล้องไว้มุมเดิม เสียบปลั๊กเข้ากับแล็ปท็อปที่วางไว้บนหนังสือเรียนเก่าๆ ไฟสีแดงกระพริบว่ากำลังอัดคลิปไว้อยู่ ส่วนไมค์ก็ได้นั่งอยู่ตรงหน้ากล้องบนเก้าอี้เก่าๆ เขานั่งดูเทปนั้นและน่าแปลกที่มันไม่ใช่หนังผู้ใหญ่อย่างที่เขาคิดไว้ จากนั้นไมค์ก็เริ่มพิมพ์รายละเอียดเพื่อที่จะได้เอาไว้ใช้รีวิวหน้ากล้อง สวัสดีตอนเย็นครับผู้ชมที่รักทุกท่าน ผมไมค์แมคคาบี้ ผมอัดคลิปนี้เพราะอยากจะแชร์เรื่องสยองขวัญสุดห่วยที่ผมขุดมาจากหลุมของวงการภาพยนตร์ คืนนี้ก็เช่นเคย หลังจากที่ผมเจอนั้น ถ้าพูดได้ถูกน่าจะเรียกว่าเก็บมาจากพื้นเลยดีกว่า มันคือเกรดนั้นเลยแหละ ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับภายใน 10 นาที ไม่งั้นมันเป็นหนังสยองขวัญยุค 80 ในเครดิตมีเขียนไว้งั้นนะ และนำแสดงโดยนักแสดงรายชื่อหลายคน และแน่นอน พวกเขาไม่มีโปรไฟล์ใน IMDb เลยด้วยซ้ำ พวกเขาน่าจะหางานใหม่กันแล้วล่ะมั้ง เรื่องราวคือพนักงานส่งพิซซ่าได้รับออเดอร์มาจากตัวละครที่ดูเหมือนนักกีฬาและสาวสวยคนหนึ่ง และชื่อของพวกเขาก็ดูคุ้นหูมากๆ ก็คือไมค์และซาร่า ฉันว่าหนังเรื่องนี้อาจจะสร้างมาเพื่อผมก็ได้ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ด้วยการแสดงและการนำเสนอ ผมขอส่งเรื่องนี้กลับไปที่ครัวเลยละกัน เอาล่ะ คนส่งพิซซ่าได้ปั่นจักรยานออกไป พร้อมกับกล่องพิซซ่าเพื่อไปส่งให้แก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ เขาไปถึง และอยู่ที่นั่นแล้ว แต่กว่าจะถึงก็ผ่านไปตั้ง 30 นาทีได้ และเขาก็ถูกหักเงินจากการส่งพิซซ่าล่าช้าครั้งนั้น ท่ามกลางเสียงหัวเราะและคำดูถูกของวัยรุ่นแก๊งนั้น ผมคิดว่าคุณก็คงรู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง ระหว่างทางกลับที่ร้านพิซซ่า ร้านนี้มีชื่อว่าเฟเดริกพิซซ่า คนส่งพิซซ่าก็ได้สิ้นลมจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาถูกชนจนไถลไปตามถนน พูดกันตรงๆเลยก็คือ มันคือหนังแนวโหดๆแบบดาดๆทั่วไปเลย ภาพตัดไปอีกครั้งประมาณ 2-3 วัน แก๊งวัยรุ่นกลุ่มนั้นได้สั่งพิซซ่าอีกครั้ง แต่กลับมีเสียงแปลกๆขึ้นมาในสายโทรศัพท์ ขณะที่พวกเขาโทรไปที่ร้านพิซซ่า หนังได้แสดงให้เห็นเบอร์โทร ตอนที่วัยรุ่นกดโทรออก เสียงนั้นบอกว่าเขาจะเอาออเดอร์มาให้ภายใน 30 นาที ไม่งั้น และสายก็ตัดไป หลังจากนั้นคือฉากไล่ล่าสยองขวัญทั่วไปกินเวลาราวๆ 30 นาทีกว่า ขณะที่ฆาตกรไล่ล่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นอยู่ และยังฆ่าคนที่อยู่ตามรายทางอีกด้วย และสุดท้ายฆาตกรก็ได้ฆ่าทั้งคู่ได้ ด้วยความโหดเหี้ยมเท่าที่เขาจะคิดได้ในยุคนั้น เหมือนมันพยายามจะเลียนแบบภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่แห่งยุค แต่ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้ว นี่ก็อาจจะเป็นการเคารพต้นฉบับอย่างหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็แค่อยากจะหาเงินแบบง่ายๆตรงๆเลยก็ได้ โดยที่ชื่อผู้กำกับเนี่ยเขาจะใช้คำว่าจอห์นคาร์เพนเตอร์ แน่นอนไม่มีตัว H จอห์นคาร์เพนเตอร์เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับหนังดัง ยกตัวอย่างเช่นฮาโลวีน เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดว่าเป็นปรมาจารย์หนังสยองขวัญที่เก่งกว่าและมีเอกลักษณ์กว่า ไม่แน่ผู้กำกับคนนี้อาจจะเป็นแฟนหนังก็ได้ หรืออาจจะใช้นามแฝง ไม่ก็โชคดีอย่างเหลือเชื่อที่จะชื่อเหมือนกันกับเขา หรือไม่แน่ก็อาจจะโชคร้าย ที่ดันไปชื่อเหมือนกับผู้กำกับหนังดัง ฆาตกรเรื่องนี้ยังมีความสามารถที่เลียนแบบมาจากหนังแนวอื่นๆอีกด้วย ซึ่งแน่นอนที่ไปที่มาของฆาตกรคนนี้ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ ฆาตกรคนนั้นคือคนส่งพิซซ่าที่กลับมาจากความตายเพื่อแก้แค้นเด็กๆ ที่ทำให้เขานั้นเสียชีวิตระหว่างทางกลับ เขาดูเหมือนจะมีพลังที่จะวาร์ปได้ ซึ่งมักจะใช้ความสามารถนี้ในการปรากฏตัว ในจุดที่ทำให้เหยื่อของเขานั้นหวาดกลัวและเพื่อสังหารเหยื่อของเขา ผมยกความดีความชอบให้หนังเรื่องนี้เลยในจุดนี้ ถึงแม้หลายคนอาจจะคาดหวังว่าฆาตกรคนนี้อาจจะมีมีดเล่มโตๆสักเล่มหนึ่งให้เป็นเอกลักษณ์ แต่จริงๆแล้วเขาดันใช้สิ่งที่มีความเฉพาะตัวมากกว่านั้น มันเป็นที่ตัดพิซซ่าหน้าตาขยะแขยงพร้อมกับมีดตัดขอบพิซซ่าขนาดใหญ่ที่เหน็บไว้อยู่ด้านหลัง และแน่นอนว่าอาวุธของเขานั้นทั้งคมและทนทานสุดๆ เสื้อผ้าของเขาก็ดูไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อย่างกับนายแบบขายเสื้อผ้า เขาสวมเสื้อผ้าที่มีโลโก้ของร้านพิซซ่าพร้อมกับสโลแกนว่าพิซซ่าแสนอร่อย แถมยังสวมแจ็คเก็ตหนังเก่าๆ กับกางเกงยีนที่เปื้อนเลือดหลังจากที่เขาถูกรถชนอีกด้วย เขาสวมหมวกเบสบอลเข้าชุดอีกต่างหาก ใบหน้าของเขาดูถลอกและมีรอยบาดน่ากลัวน่ากลัวให้เห็นอีกด้วย เด็กๆมักจะเรียกเขาว่าหน้าพิซซ่าเอาจริงๆสำหรับผมแล้วขอพูดตรงๆเลยแล้วกันว่ามันดูจืดชืดมากเลยนะ หนังได้จบลงด้วยการที่ฆาตกรเอาชนะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้กลับไปที่ร้านพิซซ่าที่ได้ปิดตัวลงไปแล้ว และแน่นอนว่าเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่น ในขณะที่หน้าจอค่อยๆมืดลง พร้อมกับเสียงโทรศัพท์ ที่ดังขึ้น อีกครั้ง หลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบ มันมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งก็คือผมได้ไปค้นหาข้อมูล และผมก็ดันไปเจอป้ายโฆษณาลดราคาจากร้านพิซซ่าเฟเดริกด้วย ซึ่งร้านนี้มันเป็นร้านเดียวกันกับที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ และมันก็ยังอยู่ในเมืองของผมอีกด้วย และผมก็เคยเดินผ่านร้านนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าร้านนี้มันจะใกล้ปิดกิจการแล้วก็ตาม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ในหนังก็ใช้เบอร์เดียวกันตามสมุดเหลืองอีกด้วย ฉันก็เลยอยากจะลองอะไรนิดหน่อย เพราะหนังเรื่องนี้มันดันทำให้ผมหิวขึ้นมาจริงๆซะนี่สิ ฉันก็เลยลองโทรไปดู เผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แถมยังจะอิ่ม พอได้กินพิซซ่าอีกต่างหาก มาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และโทรหาเฟรดสักพักก็มีเสียงรับสายอัตโนมัติดังขึ้นมา แน่นอนว่ามันไม่ใช่เสียงของเฟรดหรอก แต่มันดันเป็นเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ จากรอยยิ้มที่เขามีนั้น มันกลายเป็นความผิดหวัง หลังจากที่เขาวางสาย และหันมองไปที่กล้อง เสียเวลามากครับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ไมค์ได้มองไปอย่างไม่เชื่อสายตา ก่อนจะหยิบขึ้นมาดู สวัสดีครับ เสียงตอบกลับแหบพร่าได้ดังขึ้น นี่เฟสตอนนี้พิซซ่ากำลังลดราคาอยู่ครับ เราได้ออเดอร์ของคุณแล้ว เดี๋ยวทางเราจะรีบจัดส่งไปให้นะครับ สวัสดี ปลายสายวางไปก่อนที่ไมค์จะได้พูดอะไร แน่นอน เขายังไม่ได้สั่งอะไรเลย เขาวางโทรศัพท์ลงงุนงงเล็กน้อย ด้วยความตกใจ กับสายที่โทรเข้ามาเมื่อกี้ก่อนจะมองไปที่กล้องบันทึกวิดีโอ แล้วกดหยุดลง เมื่อกี้มันอะไรวะ ฉันยังไม่ได้สั่งอะไรเลยนี่ ยังไม่ได้บอกที่อยู่ด้วยซ้ำ ความคิดเหล่านี้แล่นผ่านหัวของไมค์ขณะที่เขากำลังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่นั้น ทันใดนั้นเขาก็นึกออก โอ้แอนดรูไอ้บ้า แอนดรูเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปจากห้องของเขา ทั้งคู่มีผนังห้องที่ค่อนข้างบาง บางทีเขาก็ทุบประตูห้องของไมค์บอกให้เขาเงียบ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขากำลังตื่นเต้นกับหนัง หรือแม้แต่ตอนที่เขากำลังหัวเสียกับเกมที่เขากำลังเล่นอยู่ไอ้หมอนั่นน่าจะได้ยินเสียงของฉันดังทะลุผ่านผนังไป และน่าจะตัดสินใจโทรมาแกล้งฉันแน่ น่าจะเพราะว่า เขาคงหงุดหงิดที่โดนปลุกละมั้ง แต่มันก็คงจะเป็นความผิดของฉันแหละ ที่ทำให้เขาต้องไปทำงานกะเช้าแล้วนะ ไมล์ได้ออกจากห้องของเขา ก่อนจะหันหน้าไปดูทางห้องอื่นในชั้นเดียวกัน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ ก่อนที่จะเริ่มทุบประตูห้องของแอนดรูและไม่กี่นาทีต่อมา ประตูก็ได้เปิดออก แอนดรูได้เดินออกมาหน้าห้อง สลึมสลือด้วยความโกรธจัด ไมล์ตัวหดเล็กลงหลังจากที่เห็นขนาดตัวของอีกฝ่าย พวก เมื่อกี้นายโทรหาฉันเหรอ ฉันรู้นะบางทีอาจจะเสียงดังเวลาอัดเสียงอะแต่การที่นายมาเล่นอย่างนี้มันไม่สนุกเลยนะ นายพูดอะไรเนี่ย ฉันเพิ่งตื่นเมื่อกี้ โตได้แล้วพวก พวกเราบางคนต้องทำงานตอนเช้านะ ไม่มีเวลามาเล่นอะไรแบบนี้หรอก ไมล์คิดว่าตัวเองจะโดนต่อยแล้ว แต่เปล่า เขากลับโดนปิดประตูใส่หน้า แอนดรูจบบทสนทนาลงทันที ไมล์เหลือบมองไปข้างนอก เขาเห็นเพียงแค่แสงไฟจากถนน เป็นสิ่งเดียวที่เขายังคงมองเห็นอยู่ในความมืด เขารีบถอยกลับไปเข้าห้องของตัวเอง ประตูล็อกเรียบร้อย ไมล์พยายามสลัดความงุนงงภายในจิตใจของเขาออกไป ไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็เริ่มอัดวิดีโอต่อ และเริ่มเตรียมที่จะตัดต่อ ขณะที่เขากำลังเอา footage ออกจากกล้อง และกำลังเช็คไฟล์ในคอมอยู่ เขาก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองไม่มีสมาธิจดจ่อในการทำงานของเขาเลย แต่เขากลับสนใจไปที่การทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ซึ่งมันกินเวลาไปราว 10 นาที และแล้วก็มีสายโทรเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เตือนสติเขาอีกครั้ง เขาได้รับสาย สวัสดี เฮ้ย ฉันเกือบถึงบ้านนายแล้วนะ สั่งอาหารไว้ 30 นาทีใช่ไหม เออช่างเหอะ ฉันจำไม่ได้แล้วล่ะ นายอยู่ถนนสายที่ 6 หรือ 8 นะ เสียงเขาดูแหบและหายใจหนักขึ้น เขาปั่นจักรยานมาเหรอ อากาศแบบนี้เนี่ยนะ นี่ฟังนะ ฉันไม่ได้สั่งอะไรเลย ฉันแค่จะโทรไปแกล้งเฉยๆ นายเป็นใคร อย่าบอกนะว่านายเป็นคนไร้บ้านคนนั้นน่ะ นายจะแกล้งอะไรฉันเนี่ย แน่นอน เขาไม่ได้ตอบกลับมาโอเค ถนนสาย 6 อีก 5 นาทีไปถึงนะครับ เชี่ย สายตัดไป ไมล์ดูงงๆ ไมล์ตกใจหนักกว่าเดิม ถนนสาย 6 บ้าอะไรของมันวะ ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไมล์ไม่กล้าแม้แต่จะจับโทรศัพท์ แต่เขาก็เพิ่งรู้ตัวว่ามันไม่ใช่สายโทรเข้า แต่เป็นเสียงจากข้อความ จากซาร่าเพื่อนของเขา เธอนั้นได้ชวนไมล์ให้ไปเล่นเกมด้วยกันที่ห้อง แน่นอนว่าซาร่ากับไมล์นั้นเป็นเพื่อนกันมาหลายปี ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม หรือแม้แต่การเล่นพิเรนต่างๆด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย แถมอพาร์ตเมนต์ของทั้งคู่นั้นก็อยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ช่วงตึก ชายคนนั้นเขาไม่น่าจะรู้หรอกมั้งว่าบ้านของเธอนั้นอยู่ที่ไหน หรือต่อให้เขาจะรู้ ยังไงมันก็น่าจะปลอดภัยมากกว่าการอยู่คนเดียว ถูกไหมล่ะ เขาคว้ากุญแจและสวมเสื้อโค้ทก่อนจะเดินออกไป โดยไม่แม้แต่จะปิดประตูด้วยซ้ำ ไมล์รีบวิ่งไปบนทางเท้า เขาเกือบลื่นบนฟุตบาทที่มีแต่น้ำแข็ง ระหว่างทางเขาหันกลับไปมองอย่างร้อนรนว่าได้มีใครตามมาหรือเปล่า และเขานั้นเกือบจะโดนหมา ที่อยู่แถวนั้นกัด เพราะไม่ได้มองเท้าของมัน ระวังหน่อยสิ หนุ่มน้อย ถ้าไม่สังเกตเธออาจจะตายได้เลยนะ พูดด้วยความตกใจพลางดึงหมาที่เห่าเสียงดังของเขากลับไป ไมล์สะดุดเล็กน้อย ก่อนจะวิ่งเต็มฝีเท้าไปยังอพาร์ตเมนต์ของซาร่า เมื่อมาถึง เขาก็ได้รอเสียงโทรศัพท์จากเธอ เพื่อเรียกเข้าห้อง เขาเช็คอีกครั้ง ให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามมา หรือยืนอยู่บนถนนแถวนั้น และแน่นอนว่ามันไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย ในยามดึกเช่นนี้ เท่าที่เขาเห็น ซาร่ารู้สึกสงสัยและกังวล เมื่อไมล์อธิบายสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ และแน่นอนว่าความลนลานไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย พวกเขาก็เลยไปนั่งกันในห้องนั่งเล่น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พวกเขาคุ้นเคยและปลอดภัย เธอกำลังเล่น Left 4 Dead อยู่ และเธอก็ได้รีสตาร์ทเกมเพื่อให้ไมล์นั้นได้เข้ามาเล่นด้วย เผื่อว่าเกมนั้นอาจจะทำให้ทั้งคู่สงบสติอารมณ์ลงได้ แต่เขาก็ปฏิเสธ ซาร่าเลยลุกขึ้นไปที่ห้องครัว ขอน้ำกินหน่อยได้ไหม ได้สิ โทรศัพท์ของซาร่าได้ดังขึ้น เธอเดินไปรับสาย และไม่นานนัก เธอก็ได้มองไปที่ไมล์ด้วยสายตาที่ตกใจ เขาโทรมาหาเธอน่ะ ใครเหรอ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบ เพียงแค่ยื่นโทรศัพท์มาให้ไมล์ สวัสดีครับ ใครที่ไหนเขามาทำกันวะ ออกจากบ้านตอนสั่งอาหารเนี่ย ตอนนี้น่าจะไม่ทัน 30 นาทีหรอก แต่โชคยังดีนะ เงินเดือนของฉันออกแล้ว ยังไงนายก็ได้รับของอยู่ดีนั่นแหละ ได้ยินไหมเนี่ย เสียงปลายสาย ดูโกรธสุดๆ ก่อนจะวางหูไป ไมล์พูดไม่ออกเหมือนกับซาร่า เหมือนเวลาที่แสนยาวนาน 15 นาทีก็แล้ว 30 นาทีก็แล้ว แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไมล์กับซาร่านั้นนั่งอยู่บนโซฟา ได้แต่เปิดเกมทิ้งไว้อยู่หน้าล็อบบี้ตลอดเวลา ไม่กล้าแม้แต่จะจับเกมเล่น พวกเขาทำได้เพียงแค่นั่งเงียบๆ พยายามคิดหาคำตอบว่าควรจะทำยังไง และทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผู้ชายคนนี้รู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่ไหน และทำไมเขาถึงตั้งใจจะส่งพิซซ่าให้ไมค์ด้วย เขาหลุดมาจากหนังงี่เง่านั่นจริงๆเหรอ ไมค์และซาร่าตอนนี้กำลังติดอยู่ในพล็อตหนังห่วยๆเรื่องนั้นเหรอ แน่นอน เขาคิดว่าตัวเองกำลังจะบ้า ทั้งสองยังคงนั่งเงียบอยู่บนโซฟา และในที่สุด ซาร่าก็ได้ทำลายความเงียบนั้นลง บางทีเราทันใดนั้น เสียงกริ่งประตูก็ได้ดังขึ้น ทั้งคู่สะดุ้งโหยง ไมค์จ้องไปที่ประตู เสียงกริ่งดังขึ้นอีกครั้ง เขาหันมองไปทางซาร่า ที่เร่งให้เขาไปเปิดประตู เพราะเรื่องทั้งหมดเกิดจากตัวเขา เขาไม่อยากส่งเสียงใดๆ จึงเดินไปเปิดประตูช้าๆ มองผ่านตาแมว เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนถือพิซซ่าอยู่หน้าห้อง เขาใส่หมวกไหมพรม กับเสื้อโค้ทหนาๆ มันดูปกติทุกอย่าง ไม่เหมือนกับเจ้าตัวร้ายในหนังสยองขวัญเรื่องนั้นเลย ไมค์หันหลังกลับไปหาซาร่า และหันกลับไปทางประตูอีกครั้ง นี่ เธอไม่ได้สั่งพิซซ่าไปใช่ไหม ทันใดนั้น เธอก็นึกขึ้นได้ เออ จริงด้วย เหมือนฉันจะบอกนายนะ ว่าจะสั่งพิซซ่าไว้น่ะ จากร้านไวกิ้ง เขามีซอสที่ฉันชอบด้วยล่ะ ทั้งคู่ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไมล์หันกลับไปที่ประตู และเปิดประตูเพื่อที่จะรับพิซซ่า หลังจากเปิดประตูนั้น ไมล์ก็ได้เห็นคนส่งพิซซ่าจากร้านไวกิ้งจริงๆ แต่อยู่ดีๆ หัวของคนส่งพิซซ่านั้นก็ได้ตกไปที่พื้น ชายคนนั้นล้มลง หลังจากที่หัวเขาได้หลุดออกจากบ่า ไมล์ตกใจสุดขีด และไมล์ได้มองลงไปที่คนส่งพิซซ่าคนนั้น ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นร่างที่ไร้ชีวิตไปแล้ว และทันใดนั้นเขาก็ได้หันหลังกลับไปมองที่กล่องพิซซ่าอีกครั้ง มีข้อความเขียนไว้บนกล่องว่าภายใน 30 นาที ไม่งั้น ไมล์เหลือบตาไปมองเพียงเสี้ยววินาที แต่ก็ไม่เห็นอะไร ก่อนจะหันหลังกลับไปหาซาร่า แต่เขาก็พบว่าซาร่านั้นถูกพิซซ่าเฟสแทงในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ห่างออกไปเพียงไม่กี่ฟุต เลือดของเธอนั้นได้สาดกระเซ็นราวกับซอสพิซซ่า ไมล์ทำได้เพียงแค่เริ่มออกวิ่งให้ห่างจากที่นั่น เขาพยายามหาทางหนี แต่อยู่ดีๆ พิซซ่าเฟสมันก็ได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเขา และมันก็ได้นำที่ตัดพิซซ่าฟาดใส่ตัวเขาอย่างแรง ตัวของไมล์เริ่มชา และทุกอย่างก็มืดดับลง สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นนั้นคือเสื้อยืดที่อยู่ข้างในแจ็คเก็ตเก่าๆ ที่เขียนว่าพิซซ่าแสนอร่อย เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องนี้ สุดท้ายตัวเอกก็ไม่รอดอยู่ดี บทสรุปแล้วฆาตกรคนนั้นหลุดออกมาจากหนัง หรือเป็นสิ่งที่ชายไร้บ้านคนนั้นได้สร้างสรรค์ขึ้นมาหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่ว่าถ้าเขาไม่โทรไปนั้นเขาก็จะรอด หรือแค่เขาไม่เปิดดูหนังเรื่องนั้นเขาก็จะรอดเช่นกัน ไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ